เร m อเมดแฟมิลี่สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจน10 l, e c, ลิตรยี่ห้อ o อกซิเทครุ่น ox 1 0 a ครับผมโดยเครื่องผลิตออกซิเจนรุ่นนี้นะครับสามารถผลิตออกซิเจนได้สูงสุดถึง10ลิตรต่อนอาทีที่ระดับความเข้มข้น93บวกลบ3%ระดับเสียงการทำงานก็ไม่เกิน55เดีิเบลครับในส่วนของหน้าจอแสดงผลนะครับปุ่มแรกคือปุ่มเปิดปิดตัวเครื่องครับถัดมาจะเป็นปุ่มบวกลบ สช้สาหรับการตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับตัวนี้สามารถตั้งเวลาได้สูงสุด8ชั่วโมงถัดมาจะเป็นปุ่มนี้ครับผมคือปุ่มสแตนบ b y เอาไว้ใช้สําหรับการหยุดการใช้งานตัวเครื่องชั่วคราวครับถัดมาจะเป็นตัวนี้คือฟิวกันไฟกระชากหรือว่าไฟตกครับถัดมาจะเป็นช่องออกซิเจนเอาเล็ หรือว่าช่องที่ออกซิเจนออกมานะครับถัดมาจะเป็นโฟมิเตอร์หรือตัวปรับอาตาัตราการไหลของออกซิเจนสำหรับอุปกรณ์ประกอบการใช้งานนะครับชิ้นแรกจะเป็นกระปุกน้ำให้ความชื้นครับชิ้นที่สองจะเป็นสายซิลิโคนครับชิ้นที่สามจะเป็นน้ำกันทางการแพทย์หรือว่าน้ำสเตอร์ไลท์วอเตอร์ครับชิ้นสุดท้ายจะเป็นสายออกซิเจนแคนูล่าครับผม สำหรับขั้นตอนการใช้งานนะครับอันดับแรกให้เราเติมน้ํากันลงไปในกระปุกน้ําให้ความชื้นนะครับโดยเติมระดับน้ําให้อยู่ในระหว่างเส้น maximum ก,กับเส้นมินิมัมแล้วปิดฝายสนิทครับจากนั้นให้นํากระปุกน้ําให้ความชื้นนะครับวางที่ที่พักกระปุกแล้วใช้สายยางซิลิโคนต่อจากช่องออกซิเจนเอาเล็ดของเครื่องผลิตออกซิเจนปลายสายอีกฝั่งหนึ่งให้ต่อบนหัวกระปุกท่อนี้นะครับ ปลายท่ออีกฝั่งหนึ่งของกระปุกนะครับให้ต่อสายออกซิเจนแคนูล่าส่วนปลายสายออกซิเจนแคนูล่าอีกฝั่งหนึ่งให้สวมเข้ากับผู้ใช้งานครับสำหรับผู้ที่ต้องการใช้หน้ากากออกซิเจนแมนวิดแบ็กนะครับให้นำสายออกซิเจนทิวต่อเข้ากับกระปุกน้ำให้ความชื้นแบบเดียวกับสายแคนูล่าลักษณะนี้นะครับโดยข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับ หน้ากากออกซิเจนแมตริ๊แบ็กจะเหมาะกับการให้ออกซิเจนระดับตั้งแต่6ลิตรขึ้นไปนะครับเปิดเครื่องผลิตออกซิเจนปรับอัตราการไหลาตามที่แพทย์นแนะนำโดยให้สังเกตที่ระดับของลูกลอยเครื่องรุ่นนี้สามารถเปิดได้สูงสุดที่10ลิตรต่อนาที ไปแสดงสถานะการแจ้งเตือนนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด3สีสีเขียวนะครับแสดงถึงการทํางานเครื่องปกติส่วนถ้าเป็นสีส้มหรือว่าสีแดงแสดงว่าเครื่องทํางานปกตินะครับตัวนี้แนะนําให้ติดต่อช่างหรือว่าติดต่อสวิต์ได้เลยครับการดูแลรักษาตัวเครื่องนะครับสําหรับเครื่องรุ่นนี้จะมีไส้กรองทั้งหมด2ชนิดครับไส้กรองชิ้นแรกนะครับคือไส้กรองหยาบ ตัวนี้สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้นะครับควรนํามาล้งางทำความสะอาดทุก1สัปดาห์หลังจากล้งางทำความสะอาดแล้วควรผึ่งลมให้แห้งไม่แนะนําให้ไปตากแดดเพราะจะทําให้ตัวไส้กรองเสื่อมสภาพเร็วไส้กรองอีกตัวหนึ่งจะเป็นไส้กรองเซรามิฟิลเตอร์ตัวนี้ครับตัวนี้แนะนําว่าควรเปลี่ยนทุกหเดือนหรือวิธีสังเกตให้ดูที่ไส้กรองด้านใน mm. เมื่อเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วก็แนะนําให้เปลี่ยนได้เลยครับ